โจมตีจาก พรรคอื่นหรือคู่แข่งทางการเมืองอย่างไรมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงรณรงค์การหาเสียงเลือกตั้ง แต่ละพรรคก็พยายามหาจุดเด่นจุดด้อยของของตัวเองและคู่แข่งว่ามีจุดด้อยอะไรที่จะทำให้มันเป็น ความเชื่อความศรัทธาของพี่น้องประชาชนที่จะตัดสินใจได้เพราะนั้นเป็นประเด็นอะไรที่เขาคิดว่ามันเป็นประโยชน์กับเขาเขาก็ย่องหยิบหยิบหยิบยกขึ้นมา แต่โดยรวมนะครับ ท่านทักษิณเองเนี่ยเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ ของคนที่รักพรรค เพื่อไทย ท่านไม่ได้เกี่ยวข้องกับพรรคเพราะท่านไม่ได้เป็นสมาชิก ท่านเป็นผู้ก่อตั้งพรรคไทยรักไทยซึ่งเป็นต้นกำเนิดของพรรคเพื่อไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยความเชื่อความศรัทธาอะไรต่างๆของแต่ละท่านแต่ละคนเนี่ยโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่ศรัทธาท่านเนี่ยก็เป็นสิทธิ์ของพี่น้องประชาชน ขณะเดียวกันนะครับคนที่ไม่ชอบท่านมันก็ต้องมีเป็นเรื่องธรรมดาเพราะฉะนั้นประเด็นเหล่านี้เนี่ยเราเองเราก็เฝ้ามองว่ามันจะกระทบกับพรรคเรามากน้อยขนาดไหนเท่านั้นเองในมุมที่เข้ามากล่าวหาใส่ร้ายที่เกินขอบเขตนะครับ ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายก็จะดูในมุมนั้นเท่านั้นนะครับแต่ว่าถือเป็นมิติของการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งนะครับอย่าให้กระทบสิทธิ์อย่าให้กระทบข้อกฎหมายของแต่ละพรรคก็แล้วกัน
ผมผมผมเรียนเสริมแล้วกันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่ท่านออกมาพูดเนี่ยจริงๆแล้วท่าน ผมเข้าใจว่าท่านไม่ต้องการให้ตัวเองเป็นเงื่อนไข ใดทั้งสิ้นนะครับทางผู้สมัครทางพรรคก็ดำเนินหน้าที่ของพรรคต่อไปนะครับอย่าเอาท่านมาเป็นประเด็นอย่าเอาท่านมาเป็นเงื่อนไขของความขัดแย้งหรือว่าการหาเสียงเลือกตั้งนะครับท่านเป็นบุคคลคนหนึ่งอย่างที่คุณหมอชลน่านบอกเป็นผู้ก่อตั้งพรรคขึ้นมานะครับก็ก็เป็นคุณพ่อที่ที่รักครอบครัว นะครับแล้วก็แสดงเจตนารมณ์ชัดเจนเราให้ความเคารพ นะครับหน้าที่เราก็เดินหน้าหาเสียงกันต่อไปนะครับ
ทำไมนะครับ
เพราะเห็นท่านบอกว่าไม่ต้องจำเป็น
เป็นความคิดเห็นของตัวท่านเองนะครับท่านบอกว่าถ้าท่านจะกลับมาเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องมีกฎหมายนิรโทษกรรมอะไรท่านก็ยินดีเข้าสู่กระบวนการ นะครับซึ่งซึ่งถ้าท่านพูดอย่างนั้นเนี่ยผมก็เชื่อว่าท่านมีความมั่นใจว่า กระบวนการยุติธรรมต่อไปเนี่ยก็เป็นไปตามหลักนิติธรรมมีความเป็นธรรม กับทุกฝ่ายทุกคนเนี่ยนะครับท่านถึงกล้าพูดอย่างนั้นนะครับมันไม่เกี่ยวกับพรรคเพื่อไทยว่าจะต้องไปทำอะไรเช่นกฎหมายนิรโทษกรรมหรือไม่อันนั้นไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวข้องกันครับ
ครับขอบคุณ
มั่นใจว่าแลนด์สไลด์มากน้อยขนาดไหนนะครับ ปีนี้สระบุรีเพิ่มเป็นสี่เขตนะครับ เราเองเนี่ยมี ตัวผู้สมัครหรือว่าที่ผู้สมัครที่ที่มีคุณภาพนะครับเป็นที่ถูกอกถูกใจของคนในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นเขตหนึ่งเขตสองเขตสามแล้วก็เขตสี่ นะครับประกอบกับกระแส ความต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงต้องการที่จะออกจากวิกฤตนะครับโดยเฉพาะสิ่งที่เขากระทบอยู่ตรงนี้เนี่ย เราเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยเรามีโอกาสนะครับ ทั้งสี่เขตในสระบุรีครับ
ครับ อาพูดถึงประเด็นที่คุณทักษิณไปให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศฮะบอกว่าจะบินกลับประเทศไทยแล้วในในในปีนี้
เท่าที่ผมฟังนะครับแล้วก็ฟังพี่น้องสื่อมวลชนและทุกคนที่ติดตามเนี่ยมันก็เป็นการแสดงความคิดเห็นของตัวท่านเองนะครับ ในฐานะที่เป็นคนไทย คนหนึ่งนะครับที่มีความประสงค์มากที่จะกลับบ้านเกิด เพราะท่านใช้คำว่าติดคุกมาสิบหกปีอ่ะ ติดคุกมาสิบหกปี ท่านก็เลยกล้าแม้กระทั่งจะพูดว่า ยินดีที่จะกลับมาติดคุกเมืองไทย นะครับเพราะต้องการที่มันจะอยู่ใกล้ครอบครัวใกล้ลูกใกล้หลานต่างๆอันนี้ก็เป็นมุมมองเป็นการแสดงความคิดเห็นกับของท่านเองนะครับซึ่งไม่เกี่ยวข้องอะไรกับพรรค นะครับ
คำถามเมื่อกี้กับกับคุณทักษิณจะกลับบ้านมาใช่ไหมครับครับ ผมเรียนงี้ก่อนอย่างแรกเลยเนี่ยในฐานะที่คนเป็นพ่อเหมือนกันผมก็มีลูกสามคนเหมือนคุณทักษิณเนี่ยนะครับในฐานะคนเป็นพ่อเนี่ย ผมเห็นใจท่านนะครับผมเห็นใจท่านที่ท่าน ที่ท่านต้องอยู่เมืองนอกมานานแล้วก็คิดถึงบ้านเกิดเมืองนอนนะครับแต่ในขณะเดียวกันผมเองเนี่ย ผมก็เคารพในกฎหมายนะครับท่านได้แสดงความคิดเห็นออกมาว่าท่านจะ ทำยังไงในอนาคต ผมก็เคารพในการตัดสินใจของท่านนะครับส่วนเรื่องของจากการกระทบกับเรื่องของแลนด์สไลด์อะไรเนี่ยผมอย่างที่คุณหมอพูดบอกว่าเป็นเป็นความเห็นส่วนตัวของท่านทางพรรคไม่เกี่ยว นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าท่านเองท่านมีความเชื่อในกระบวนการยุติธรรม นะครับหน้าที่ของพรรคเองเรามีนโยบายดีๆ เรามีสส ที่เราพร้อมที่เสนอตัวให้กับประชาชนเพราะหน้าที่ของท่านหัวหน้ากับผมก็ลงพื้นที่เยอะขึ้นนะครับแล้วก็กระจาย นโยบายฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนฟังเรื่องปัญหาแล้วถ้าเกิดมีมีแนวทางแก้ไข เราก็จะดำเนินการต่อไปครับ
มีคำถามไหมไม่งั้นพี่เริ่มเลย
วันนี้วันนี้ลงพื้นที่สระบุรีนี่มั่นใจว่าพื้นที่ในสสของพรรคเพื่อไทยเราจะกวาดแลนด์สไลด์แน่นอน
ก่อนจะตอบคำถามว่าเรามั่นใจจะกวาดแลนด์สไลด์ในสระบุรีทั้งสี่เขตหรือไม่นะครับ จุดนี้เนี่ยทางพรรคเพื่อไทยเราผมหมอชลน่านเนี่ยนะหัวหน้าพรรคพร้อมด้วยคุณเศรษฐาทวีสินนะครับประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย ที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยพร้อมด้วยว่าที่ผู้สมัครครับคุณอรรถพล วงศ์ประยูรในเขตเลือกตั้งที่สองนะครับคุณสิริ พัชระนะครับในเขตเลือกตั้งที่สามและก็เขตเลือกตั้งที่สี่ มาร่วม รับฟังแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับพี่น้องชาวเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมนะครับที่มี สมาชิกอยู่ค่อนข้างเยอะมากในมวกเหล็กนี้นะครับเป็นสหกรณ์โคนมมวกเหล็กนะครับ มาดูมารับทราบถึงสภาพปัญหาต่างๆแล้วก็มาดูกระบวนการของการทำกิจกรรมนะครับของพี่น้องชาวเกษตรกรตรงนี้ก็เป็นโรงรับ น้ำนมดิบนะครับที่จะเอาน้ำนมดิบสู่การผลิตนะครับ สิ่งที่เราได้พบนะครับขณะนี้เนี่ยพบว่าพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมเนี่ยประสบปัญหามากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของต้นทุนการผลิตเนื่องจากว่าอาหารสัตว์เนี่ยมันราคาสูงมาก ตัวน้ำนมดิบเองก็มีราคาตกต่ำนะครับมีราคาตกต่ำ การ กระจายการจำหน่ายเนี่ยเช่นนมโรงเรียนเนี่ยก็ได้โควต้าไม่พอเพียงนะครับหนำซ้ำยังมีนมผงเข้ามาแย่งตลาดในการผลิต นะครับจากโรคระบาดอีกปัญหาเหล่านี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ที่เราได้รับรับรับรู้รับทราบจากพี่น้องเกษตรกรในส่วนของพรรคเพื่อไทยนะครับเรายินดี ที่จะนำเรื่องนี้เข้าไปสู่ เป็นเป็นนโยบายนะครับแล้วก็ไปปรับไปเป็นนโยบายรัฐบาลซึ่งเรามั่นใจว่าเราสามารถที่จะทำได้นะครับโดยเฉพาะโดยเฉพาะประเด็นข้อเสนอของการใช้ผลิตภัณฑ์นมกับนักเรียนนะครับเด็กๆเนี่ยให้เพิ่มปริมาณการใช้มากขึ้นจากเดิมอยู่อยู่แค่ระดับป หก เนี่ยมีการเสนอเพิ่มขึ้นม สาม นะครับซึ่งเราเห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับเพราะเพิ่มฐานการผลิตฐานฐานการบริโภคตรงนี้แล้วก็เรื่องของจำนวนวันที่บริโภค จากเดิมให้สองร้อยหกสิบห้าวันเนี่ยเป็นการให้ทั้งปีสามร้อยหกสิบห้าวันอันนี้ก็เป็นข้อเสนอที่เรารับรู้รับทราบด้วยซึ่งเรื่องนี้เนี่ยท่านเศรษฐาเองนะที่เป็น ที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจเป็นทีมเศรษฐกิจก็รับข้อเสนอนี้ไปนะครับเพื่อจะทำให้พี่น้องได้มีโอกาสนะครับ